ขอกันเข้ามาบอกว่าพี่ครับ ใส่ท่อสูตร กับดุมย่อให้ผมดูหน่อย เจอกับบักเทาจังเลยนะครับผมลองกับผมหน่อยมั้ยกล้าเหรอก็ไม่ได้อยู่แล้วครับอืมแม่งไม่ยากว่ะเอ้ยแม่งก็ยากอยู่เหมือนกัน โอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ทำการใส่ท่อสูตรไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะทำการออกไปขี่ให้น้องๆได้ดูกันเลยนะครับผมเห็นไหมอืม เบิ้ลไปที โอ้ยเด้ง โอ้ยแรงจัดเลย โอ้ยเฮียแม่งก็ไม่ห้ามกูเลย <laughs> โอเคครับ เห็นน้องๆอ่ะบอก อยากเจอกับบักเทาจังเลยนะครับผม อืมลองกับผมหน่อยไหม น้องๆขอเข้ามา กล้าเหรอ กล้าหรือเปล่า ถามแค่นี้ว่ากล้าหรือเปล่า ที่จะมาลองกับบักเทาน้อยของพี่อะครับอืมใช่ไหม
ใช่พี่
ก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่ละบักเทาของพี่อะ ก็แบบ วงการโซนเนี้ยอยู่แล้วก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วทำไมหรอ มาเดี๋ยวพี่ขอเปิดคลิปก่อนเลยดีกว่ามา ก็ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วย นะครับก็ขอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมก็พบกับพี่อีกแล้วในช่อง Not R fifteen กันนะด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมขอกันเข้ามาบอกว่าพี่ครับ ใส่ท่อสูตรกับดุมย่อให้ผมดูหน่อย อืม ก็ก่อนแรกนะครับผมพี่ ขอกราบขอโทษนะครับผมเพราะ หนึ่งนะผมดุมย่อพี่ยังไม่ได้ซื้อนะผมแต่ท่อสูตรเนี่ยพี่จะมาใส่ให้น้องๆดูกันก่อนนะผมก็ ยังไงพี่ก็ต้องขอกราบขออภัยกันด้วยนะผมเดี๋ยวพี่จะ ไปใส่ท่อสูตรให้น้องๆพี่ๆได้ดูกันเลยนะผมแต่เรื่องดุมย่อเนี่ยพี่ขอทำการข้าม story นี้ไปก่อนนะผมเดี๋ยวพี่จะถ้าซื้อยังไงยังไงเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้น้องๆได้ดูนะผมโอเคนะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะผมกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่นะผมช่องเฟซของพี่ก็ชื่ออะไรนะ
Thanayu Hirunrat
เออนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้ว อืมต่อยแม่ง ไปเลยไป
พี่พี่ทำอะไรเนี่ยพี่
ดูดดูดดูดอยู่
ท่อพี่ท่อท่อ
เอาเหรอ
มันมันคือท่อพี่
<laughs> เนี่ยครับผมก็จะเป็นท่อสูตรนะครับผมเห็นไหม นะครับผมก็จะเป็นท่อสูตรที่พี่จะไปใส่ให้บักเทานะครับผมก็พี่ได้ทำ story ให้น้องๆได้ดูกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปใส่ให้น้องๆได้ดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเห็นปะ ก็ไม่ได้อะไรอยู่ละอืมท่อทรงกลวยอะครับผม เงินมันเหลือครับน้องๆทำไมอ่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยโอเคครับก็ตอนนี้นะผมพี่ก็ได้ทำการเตรียมท่อสูตร พี่ใช้เป็นท่อสูตรของท่อน้ำอ้วนออเงินนะผมเห็นไหมก็เดี๋ยวพี่จะมาใส่ให้น้องบักเทานะครับผมว่าเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมเวลาเราออกไปขี่นะผมเพราะเราดูกันตอน story ตอนที่พี่รีวิวนะผมมันก็อาจจะได้ยินเสียงแค่ตอนแบบ สตาร์ทเครื่องใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะมาใส่แล้วลองไปขี่ให้น้องๆดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปขี่ในมุมมองแบบกล้อง GoPro ให้น้องๆดูนะผมว่าเสียงที่เราได้ยินผ่านโกเสียง GoPro เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูตอนเปลี่ยนเลยนะผมว่าเราจะเปลี่ยนกันยังไงนะผมโอเคมา เปลี่ยนกันเลยดีกว่า นี่นะผมเราก็ขันน็อตนะผมสำหรับรถโซนิกนะผมแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออกหนึ่งตัวแล้วก็สปริงตัวนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ออกสองตัวนะผมเราก็สวมคอท่อกับปลายท่อเข้าด้วยกันได้เลยนะผมโอเคนะครับก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับอืมโซนเนี้ยพี่แบบ อยู่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมก็เราก็จะมาถอดนะผมวิธีการถอดสปริงนะผม สมมุติถ้าใครมีสปริงสองตัวเนี่ยเราสามารถเอาสปริงเนี่ยดึงเกาะออกได้เลยนะผมแต่พี่สปริงหายไปไม่รู้ละ <laughs> นะผมเดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีนะผมเราก็เกี่ยวตัวนี้เข้าไปนะผม เกี่ยวตัวนี้เข้าไปได้ไหม เราก็พยายามดึง
เกี่ยวเลยเหรอพี่
อืม นี่เราก็ดึงออกนี้นะครับง่ายๆนะผมไม่ยากเลยนะครับอืมเปลี่ยนท่อใบหนึ่งอ่ะก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่ละ ข้างล่างก็ทำเหมือนกันนะครับ
Okay.
นี่เห็นไหมออกละ เราก็ถอดปลายออก นี่
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
หอม นี่นะครับผมแล้วก็ใส่ท่อสูตรเข้าไปนะครับผม นี่ เขาเรียกว่าท่ออะไรนะ บั้งลำควายเฮีย บั้งลำควาย นะครับผมเราก็ใส่เข้าไปนะครับผม เออสำคัญเลยนะครับผมเราจะใส่ท่อสูตรครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมาคลายคอท่อด้านหน้าด้วยนะครับผม
Okay.
ท่อให้มันเข้ากับตัวน็อตตัวนี้นะครับผมให้หูมันเชื่อมเข้าหากันได้นะครับผมเราก็โอเคแล้วนะครับ ลำบากลำบนแท้นอ เราก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาขันน็อตตัวหน้านะครับผมให้มัน ไม่ให้เยอะกันนะครับผม คนเฮียอะไรทำรถทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอน เออดีจัดอะ ใช่ไหม
เติมมาหรือเปล่า
เออ พี่ก็ไม่ได้อะไรอยู่ละ ไม่ได้อะไรอยู่ละ นะผมพอเราใส่เสร็จแล้วครับเราก็ขันน็อตตัวนี้ ให้แน่นนะผมรวมกับน็อตคอท่อด้านในสองตัวนะครับให้แน่นนะผมนี่นะครับผมเราก็ ใส่ท่อกันไม่ยาก เอ้ยแม่งก็ยากอยู่เหมือนกัน <laughs> ได้แล้วไม่ยากหรอกโถพี่แบบแอคไปอย่างนั้นแหละทำไมอ่ะ
แต่แต่ก็นานอยู่นะเมื่อกี้
ก็นานอยู่อ่ะอืมนี่นะครับผมก็ ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองเอาไปขี่กันเลยนะครับว่า เสียงท่อสูตรของบักเทาเนี่ยที่พี่เอามาใส่นะผมเป็นท่อทรงกลวยใบเนี้ยมันจะ เสียงเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวพี่ขอวาร์ปไปตอนที่เราขี่บักเทาไปเลยไป โอเคครับก็ตอนนี้นะผมพี่ก็ได้ทำการใส่ท่อสูตรไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะทำการออกไปขี่ให้น้องๆได้ดูกันเลยนะครับผมเห็นไหมสภาพบักเทาของพี่อะ คนที่จะแบบจะมาตีคู่กับบักเทาของพี่ได้ต้องแบบคันที่แรงๆเท่านั้นนะครับอืมทำไมอ่ะก็เจอได้หมดนะครับอืมทำไมอ่ะแบบ ดันยาวๆได้นะครับผมไม่ใช่แบบร้อยเมตรพังนะอย่างเงี้ยอืมนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาน้องๆนะครับไปขี่กันเลยนะผมโอเคไปครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะผมก็ได้สตาร์ทรถบักเทาไปที่เรียบร้อยนะผมก็เห็นปะ เสียงแม่งโคตรดังอ่ะอืม เบิ้ลไปที โอ้โหยี่อย่างดังอ่ะดังอ่ะ ก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วใช่ไหมหรอดูนะครับเราก็จะออกตัว โอ้ย กระแทกกระแทกหน้าเลย ครับผมเดี๋ยวเราจะขี่ออกไปเลยนะครับผมไป โอ้ยเยี่ยท่อแม่งอย่างลั่นอ่ะ นะครับผมถ้าใครสนใจท่อใบนี้นะผมก็อยู่กันที่ประมาณ สองพัน บาทนะผมกูขายของให้เขาอีกแล้ว ก็พี่ก็ขี่ออกมาให้น้องๆได้ดูกันแล้วนะครับผมสำหรับการใส่ท่อสูตรท่ออ้วนอเงินนะครับผม โอเคนะครับผมอาจจะดังสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยปะแบบดังดังไม่ได้แอคอะไรอยู่ละทำไมหรอ เห็นปะเบิ้ลแบบยังได้ยินเสียงอะ เองว่าพี่สุดปะ
อะไรพี่
เองว่าพี่สุดไหม
สุดแล้ว
เออก็สุดอยู่ละ อืมนะครับผมแล้วก็จะขี่กันไปเส้นถนนตัดใหม่อีกตามเคยนะครับ แล้วผมเพราะถนนตอน นี้นะครับผมมันหายากนะผมบ้านพี่มันก็ไม่มีนะครับถนนบ้านพี่นะครับผม โอ้ ทอไปกลวยก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยนะครับก็ ถือว่าได้ทำการสัญญาสำหรับน้องๆแล้วนะครับผม คือออกมาทำคลิป ถ่ายท่อสูตรให้น้องๆได้ดูนะครับ เห็นปะ แอ๊กเหรอ โคตรลั่นนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่ขอตัดวาร์ปไปตอนที่พี่ขับออกถนนใหญ่แล้วนะเฮียเขาด่าโอ้ยเฮียตำรวจแม่งตามหลังกูมาป่ะนะ โอเคครับผมว่าตอนนี้นะพี่ก็ได้ทำการขี่นะครับผมออกมาเส้นตัดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเห็นปะ
Okay.
เราก็ต้องขี่แบบระวังระวังนะครับผม กระแทกคันเร่งไปดิ โอ้ยเฮียแรงจัดเลยโคตรแรงอ่ะ <laughs> ตากล้องแล้ว แบบเหวอเหวอเหวอป่ะเหวอป่ะ
ฮะ
เหวอไหมเหวอไหม
เมื่อกี้ไม่ได้จับข้างขวา
<laughs> แล้วก็ขี่กันนะครับผมแต่ท่อใบนี้นะผมไม่เหมาะสำหรับขี่บนทางหลวงนะครับผมเหมาะสำหรับการในการแข่งขันเท่านั้นนะครับผม นะผมพี่ก็จะขอขี่กันตรงเส้นนี้นะผมไปถึงบูเทลแล้วก็ขากลับนะครับผมก็เป็นการถือทดลองการใช้ท่อสูตรของพี่นะผมก็ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเป็นสีสันในการดูนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยทุกคนทุกท่านที่ดูกันด้วยนะครับผมเห็นปะ ก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วทำไมอ่ะ นี่มาเออ โอ้เยี่ยอย่างดังอ่ะ ลั่นจัดไอ้สัตว์ลั่นจัด <laughs> โอ้เสียงแม่งแบบได้จัด โอ้ โห ลั่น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 จริง นะครับผม เสียงก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วนะครับ ทำไมอ่ะอืม โอเคมา เดี๋ยวเราถ่ายคลิปไปตรงฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า โอ้โหแรงจัดไอ้เหี้ยแบบเข้าเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองอ่ะแบบกระชากเลยนะครับผม โอ้โห <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะขอถ่ายตรงที่พี่ตอนออกตัวให้น้องๆได้ดูนะครับว่าการออกตัวของพี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับการใส่ท่อสูตรในใบนี้นะผมโอเคนะครับโอเคนะผมก็ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ทำการมาถึงตรงที่ตรงนี้แล้วนะผมเดี๋ยวพี่จะทำการขับออกตัวให้น้องๆได้ดูเลยนะผมโอเคนะครับเพราะกล้องนู้นกับกล้องนี้นะผมว่าพี่จะทำการออกตัวให้น้องๆดูนะว่าเสียงท่อของบักเทาเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมท่อสูตรอ้วนออเงินนะผมโอเคนะครับ ก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วทำไมหรอ อุ้ยดังจัดเลยดังจัด <laughs> ดังจัด เดี๋ยวนะครับผมโอเคมาอีกรอบนึงดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมไป แอ๊กหรอ แอ๊กหรอ อุ้ยเฮียมาอุ้ยยกล้อยกล้ออยู่ โอเคนะผมก็คลิปนี้นะผมเป็นการเอาบักเทาใส่ท่อสูตรออกมาขี่ให้น้องๆได้ดูกันนะครับก็ ไม่มีอะไรเลยนะผมเนื้อหาส้นตีคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะผมก็เป็นสาระสีสันฮานะผมก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอาจจะเสียงดังเกินไปนะผมแล้วก็ต้องกราบขออภัย คนที่ใช้ทางร่วมด้วยนะผมเพราะทางการถ่ายคลิปของพี่มันก็ไม่มีนะผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยนะครับผมช่องเฟซของพี่ก็ชื่อ Thanayu Hirunrat นะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ